เวลาเราพูดถึงคำว่าแผนนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงเส้นทางที่ขีดเอาไว้แบบเป๊ะๆใช่ไหมครับ แต่สำหรับบุรุษในตำนานคนนี้จูกัดเหลียง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าขงเบ้ง แผนของเขาไม่เหมือนใครเลยครับ มันเหมือนกับสายน้ำมากกว่า คือมันมีชีวิตชีวาแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา วันนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าปรัชญาที่ว่านี้จากยุคสามก๊กมันสุดยอดขนาดไหน ประโยคเปิดในตำนานของสามก๊กเลยนะครับ แผ่นดินนั้นเมื่อแตกแยกกันนาน ก็ย่อมจะรวมกัน เมื่อรวมกันนานก็ย่อมจะแตกแยก คือมันไม่ใช่แค่คำคมเท่ๆนะครับ แต่มันคือสัจธรรมของยุคนั้นเลย เป็นยุคที่วุ่นวายสุดๆ แตกแล้วรวม รวมแล้วก็แตก วนไปอย่างนี้ไม่รู้จบ และนี่แหละครับ คือฉากหลังที่บุรุษนามว่าขงเบ้งกำลังจะก้าวเข้ามาแล้วก็พลิกเกมทั้งหมดเลย เอาละครับ เรื่องราวของเราจะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ยุคที่รบกันมั่วๆแบบไม่มีแผน ไปดูการเปิดตัวของขงเบ้ง แล้วก็แผนแบ่งแผ่นดินในตำนานของเขา จากนั้นเราจะเจาะลึกหัวใจของเรื่องเลย คือกลยุทธ์ที่เหมือนสายน้ำมันเป็นยังไง แล้วปิดท้ายด้วยมรดกที่เขาทิ้งไว้ให้เรา ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ สามก๊กในยุคที่เรียกว่าสงครามไร้ยุทธศาสตร์ คือก่อนที่ขงเบ้งจะมาเนี่ย ลองนึกภาพตามนะครับ แผ่นดินจีนตอนนั้น มันเหมือนกับเวทีต่อสู้ที่แบบวุ่นวายไปหมด ทุกคนรบกันแบบไม่มีทิศทาง ไม่มีเป้าหมายใหญ่ ๆ เลย คือยุคแรก ๆ ของสามก๊กเนี่ย การรบมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณล้วนๆเลยครับ โดนตีมาก็ตีกลับรบกันเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ แพ้เหรอ ก็หนีไปตั้งหลักแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยกลับมาตีกันใหม่ มันเป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่มีแก่นสารอะไรเลย สิ่งที่มันขาดหายไปอย่างสิ้นเชิงก็คือสิ่งที่เรียกว่าแผนระยะยาว ซึ่งเป็นตัวที่จะเข้ามาเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลยครับ แล้วท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี่แหละครับ ก็มีบุรุษคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา จูกัดเหลียงหรือขงเบ้งนั่นเอง ซึ่งแนวคิดของเขานี่โอ้โห แตกต่างแบบคนละเรื่องเลยครับ คือเขาไม่ได้มองแค่ว่าศึกครั้งหน้าจะรบยังไง แต่เขามองไปไกลกว่านั้นเยอะ มองไปจนถึงปลายทางของแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์เลยทีเดียว คือมันน่าทึ่งมากเลยนะครับ คนที่ใช้ชีวิตเก็บตัวเงียบๆจนได้ฉายาว่ามังกรหลับเนี่ย แต่ชื่อเสียงด้านปัญญากลับดังไปทั่วแผ่นดิน นี่แหละครับ มันสะท้อนสไตล์ของเขาชัดเจนเลยคือเน้นความอดทน สังเกตการณ์มองภาพรวมให้ขาดก่อน ก่อนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง มันเหมือนกับการนั่งดูสายน้ำนิ่งๆครับ เพื่อทำความเข้าใจทิศทางและพลังของมันให้ถ่องแท้จริง แล้วเคล็ดลับของเขาคืออะไรกันแน่ จริง ๆ แล้วมันมี สี่ เสาหลักในกระบวนการวางแผนของขงเบ้งครับ ซึ่งนี่แหละคือกรอบที่เราจะใช้แกะรอยอัจฉริยภาพของเขากัน หนึ่ง. คือต้องคิดให้รอบคอบและครบถ้วน สอง. คือต้องมีวิสัยทัศน์ที่มันเป็นไปได้จริง ไม่ใช่ฝันกลางวัน สาม. คือวางแผนโครงสร้างหลักหรือฮาร์ดแวร์ให้ดี และสุดท้ายข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือ แผนปฏิบัติการเนี่ยต้องพร้อมปรับเปลี่ยนได้เสมอ โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยครับว่า พอเอากรอบความคิด สี่ ข้อนี้มาใช้จริง มันจะออกมาทรงพลังขนาดไหน และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของแผนหลงจง แผนยุทธศาสตร์ที่เรียกได้ว่าดังที่สุดแผนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนเลย หัวใจของแผนนี้เลยนะครับ คือการอยู่บนความเป็นจริงครับ แผนหลงจงเนี่ยมันไม่ใช่แผนที่แบบเพ้อฝันว่า ฉันจะครองแผ่นดิน ไม่ใช่เลย แต่มันเกิดจากการวิเคราะห์แบบเจาะลึกสุดๆ ดูจุดแข็งจุดอ่อนของทุกฝ่าย ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือการทำ SWOT analysis ดีๆ นี่เองครับ ดังนั้นวิสัยทัศน์ของเขาจึงตั้งอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เป็นไปได้จริง ตรงนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือการเอาแนวคิดของสองยักษ์ใหญ่มาชนกัน ขงเบ้งเนี่ยเขาโฟกัสที่การสร้างฐานอำนาจที่ยั่งยืน คือต้องยึดดินแดนสำคัญ และที่สำคัญกว่านั้นคือต้องซื้อใจคนให้ได้ เพื่อความมั่นคงระยะยาว ตัดภาพมาที่โจโฉคู่แข่งตลอดกาล โจโฉมองไปที่เรื่องพื้นฐานที่สุดเลยครับ นั่นก็คือปากท้องหรือเสบียงนั่นเอง เขาสร้างระบบเกษตร เพื่อเลี้ยงกองทัพเลยทำให้รบได้นานแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องกลัวอด คือมองคนละมุม แต่โหสุดยอดทั้งคู่เลยครับ เอาละครับ และตอนนี้เรามาถึงหัวใจของเรื่องทั้งหมดแล้ว หัวใจในแนวคิดของขงเบ้งเลย นั่นก็คือกลยุทธ์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้แข็งทื่อเหมือนก้อนหินนะครับ แต่มันยืดหยุ่น มันปรับตัวได้เหมือนกับสายน้ำ และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้แผนของเขาแตกต่างจากคนอื่น และเป็นที่มาของคำว่ากลยุทธ์ดุจสายน้ำอย่างแท้จริง ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะครับ แผนปฏิบัติการต้องยืดหยุ่น เพราะนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแผนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นยุทธศาสตร์ที่มีชีวิตขึ้นมาเลย คือมันไม่ใช่สคริปต์ที่ต้องทำตามเป๊ะๆทุกคำ เพราะถ้าเจออะไรนอกบทปุ๊บ พังทันที แต่มันคือแนวทางที่พร้อมรับมือกับทุกความไม่แน่นอนทำให้แผนของเขาเนี่ยไม่เปราะเหมือนแก้ว แต่เหนียวเหมือนต้นไผ่ที่ลู่ตามลมได้ แล้วไอ้คำว่ายืดหยุ่นในทางปฏิบัติมันเป็นยังไงล่ะ ก็อย่างเช่นเสบียงไม่พอเหรอ ก็ต้องปรับแผน สถานการณ์ไม่ดีก็ต้องกล้าตัดสินใจถอย เหมือนตอนที่ขงเบ้งบุกภาคเหนือเนี่ยเขาปรับแผนตลอดเวลาเลยนะครับ ดังนั้นการวางแผนของเขาจึงไม่ใช่การลากเส้นตรงจากจุด A ไปจุด B แต่มันเหมือนการคัดท้ายเรือล่องไปในแม่น้ำที่เชี่ยวกราก ที่ต้องพร้อมหักหลบโขดหิน แล้วก็เปลี่ยนทิศทางได้ทุกเมื่อ คำถามก็คือ แล้วทำไมแนวคิดของคนเมื่อ พันแปดร้อย ปีก่อน มันถึงยังน่าทึ่งและยังพูดถึงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเรื่องราวของขงเบ้งที่เราได้ยินกันมา มันจะตรงตามประวัติศาสตร์เป๊ะๆหรือเปล่า สิ่งนั้นอาจจะไม่สำคัญ เท่ากับว่าภาพของขงเบ้งได้กลายเป็นต้นแบบของสุดยอดนักกลยุทธ์ไปแล้ว เขาคือคนที่แสดงให้เราเห็นว่าแผนที่ยอดเยี่ยมที่สุด มันไม่ใช่แผนที่ดีที่สุดนะครับ แต่คือแผนที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนได้ดีที่สุดต่างหาก สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝากคำถามไว้ให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในเป้าหมายต่างๆ ของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เราจะปล่อยให้แผนของเราไหลไปเหมือนสายน้ำได้ยังไง เพื่อที่จะนำทางเราไปสู่ความสำเร็จท่ามกลางโลกที่โห เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้